ทุกคนคะแอดเนี่ยได้ทำโพลสอบถามแฟนมวยนะคะ ว่าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเจอกันของซุปเปอร์เล็กกับนาบิลครั้งที่ 2 ค่ะ และทุกๆคนคิดว่าใครจะชนะชนะด้วยอะไร ซึ่งมีแฟนมวยเข้ามาโหวตนะคะ ประมาณ 5,300 คนค่ะ ซึ่งโหวตให้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยชนะด้วยการน็อกเอาท์สูงถึง 52%ค่ะ และให้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยชนะด้วยคะแนน 13%ค่ะ ส่วนด้านนาบิลนะคะ แฟนมวย 27%ค่ะ ให้นาบิลเนี่ยชนะด้วยการน็อกเอาท์และแฟนมวยอีก 8%ค่ะ ให้นาบิลชนะด้วยคะแนน ก่อนการต่อสู้ครั้งนี้นะคะซุปเปอร์เล็กก็ให้สัมภาษณ์นะคะ และบอกว่าตอนนี้น้องเขาดีจริงครับ แต่ผมเชื่อว่ามันยังไม่สุดมันไม่ใช่งานยากครั้งแรก ที่ผ่านมาหนักกว่านี้เยอะแยะ และก็ฝากถึงนาบิลนะคะ บอกว่านาบิลน้องรัก อย่ามาแทงเอาหน้าไม่เอานะ และก็ยังฝากบอกอีกว่าระวังขาไว้ด้วย ซึ่งซุปเปอร์เล็กบอกนะคะว่าในการต่อสู้ครั้งนี้เขาคิดว่าไม่ครบยกแน่นอนค่ะ ส่วนด้านนาบิลนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์และบอกว่าผมแทบไม่ได้คิดถึงเรื่องแชมป์โลกเลย ใครอยากจะชนะพี่ซุปเปอร์เล็กให้ได้ เคยแพ้ต้องการล้างตาให้สำเร็จ นาบิลบอกว่าพี่ซุปเปอร์เล็กเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆ แก้เกมเก่งมากๆ นี่คือจุดแข็งของพี่เขาจริงๆ ไม่เคยแพ้น็อกใครเลยสุดยอดมาก และนาบิลยังบอกอีกว่า การต่อสู้ครั้งนี้จบไม่เหมือนเดิมแน่นอน การเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาแบนตัมเวทมันเป็นข้อดีมากๆ พวกเราแข็งแกร่งขึ้นทั้งคู่ อาวุธหนักขึ้นทั้งคู่ และผมจะสู้ให้สุดใจเพื่อที่จะให้ได้รับชัยชนะมา เดี๋ยวแอดนะคะ ทุกคนจะพาไปส่องคอมเมนต์ค่ะว่า แฟนมวยเนี่ยว่ายังไงกันบ้าง กับผลโหวตครั้งนี้ คอมเมนต์แรกนะคะ ทุกคนบอกว่าซุปเปอร์เล็กชนะน็อกแน่นอน 100% คอมเมนต์ต่อไปนะคะบอกว่าซุปเปอร์เล็กทั้งใจ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่านาบิลชนะ ได้เปรียบโกงเกินไปยาวทั้งตัว พอนาบิลแพ้ไปฝึกมาใหม่กี่รอบก็แพ้เหมือนเดิม มาแนวนี้หมด FC ซุปเปอร์เล็กอะคอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าซุปเปอร์เล็กเตะเตะขาต่อยท้องเหมือนเดิม คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าความฉลาดในการแก้เกมการเข้าถึงระยะห่างความไวความหลากหลายในการออกอาวุธซุปเปอร์เล็กมีครบทุกอย่างไม่ต้องสงสัยครับ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าคู่นี้ไม่มีชนะคะแนนไม่รู้ใครน็อกใคร คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าซุปเปอร์เล็กกับนิโคมันคนละเรื่องคนละอย่างกระดูกมวย IQ มวยอาวุธ ความเร็วความหนัก ความหลากหลายการแก้ทางมวยไฟต์นี้ผมชอบทั้งคู่นะ แต่ผมมองอย่างเป็นกลางผมว่างานหนักตกอยู่ที่นาบิล คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าถ้าซุปเปอร์เล็กชนะน็อกไม่ได้ก็ถึงกับแพ้ได้เลย คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าเหมือนเดิมครับซุปเปอร์เล็กไม่ธรรมดา คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าเล็กเอาหลับแน่ คอมเมนต์ต่อมานะบอกว่าเชียร์น้องนาบิลครับแชมป์ต้องเป็นน้องนาบิลคอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าซุปเปอร์เล็กชนะน็อกนาบิลคอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่ายางแตกเหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าเก่งกับใครเก่งได้แต่ไม่ใช่ซุปเปอร์เล็กเตะยางแตกแน่นอนนาบิลเจอของจริงคนละคนกับนิโคนะจ๊ะโคตรมวยสมองเพชรคอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่านาบิลปัจจุบันอาจไม่มีใครหยุดเขาได้นาบิลชนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าน่าจะฉากเดิมม้วนเดียวจบไม่จุกก็ยางแตกคอมเมนต์ต่อมานะเขาบอกว่ามวยคู่นี้ไม่ครบยกแน่นอนเพราะใส่กันไม่ยั้งแน่นอนคอมเมนต์ต่อมานะเขาบอกว่าเชื่อว่ายังไงก็ซุปเปอร์เล็กแต่อยากเห็นนาบิลชนะมันน่าจะยิ่งใหญ่จัดๆเลยนะแทงซุปเปอร์เล็กแต่เชียร์นาบิลคอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าซุปเปอร์เล็กชนะครับผมคอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าผมว่ารอบนี้ซุปเปอร์เล็กมีโอกาสน้อยมากที่จะเอาชนะนาบิลคอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าชั่วโมงนี้ผมแทบมองไม่เห็นโอกาสที่ซุปเปอร์เล็กจะชนะน็อกนาบิลได้นาบิลแข็งแกร่งเกินอาวุธก็เจ็บทุกดอกกระดูกล้วนๆคอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่านาบิลเตะก้านคอเล็กหลับแน่นอนนาบิลต่อยยาวๆเข้าทะลุกาดเล็กหลับแน่นอนนาบิลเข่าแทงหน้าเล็กน็อกแน่นอนนาบิลเล่นฝีมือยื่นระยะเล็กแพ้คะแนนแน่นอนให้นาบิล 95% เล็ก 5% คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่านาบิลจะน็อกซุปเปอร์เล็ก 100% คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าซุปเปอร์เล็กบอกผมจะเอาให้มันเงียบที่ไฟต์นี้ SPL ขวาทางเดียวคอมเมนต์สุดท้ายนะคะบอกว่าเอางี้เล็กกลับทั้งยกอะคอมเมนต์ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนในคอมเมนต์เนี่ยก็มีแฟนมวยที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันอยู่เยอะเหมือนกันนะคะก็มีหลายคนมากที่บอกว่าเข็มขัดเนี่ยจะอยู่ที่เดิมการต่อสู้จบเหมือนเดิมแต่ก็มีอีกหลายคนมากๆที่พูดว่าครั้งนี้นาบิลเปลี่ยนไปนาบิลแข็งแกร่งขึ้นและการต่อสู้ครั้งนี้จบไม่เหมือนเดิมแน่นอนยังไงก็มารอติดตามชมกันนะคะวันที่ 23 มีนาคมนี้วันอาทิตย์บ่าย 2 ทาง Pay-Per-View เท่านั้นนะคะทุกคนไม่มีถ่ายทอดสดออนไลน์นะและมารอดูกันค่ะว่าเข็มขัดจะอยู่ที่เดิมหรือจะเปลี่ยนมือซุปเปอร์เล็กจะคว้าชัยชนะครั้งที่ 2 กับนาบิลได้ไหมหรือครั้งนี้นาบิลจะแก้แค้นตามที่เขาต้องการได้ไหมยังไงก็มารอติดตามชมกันนะคะและทุกๆคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเจอกันครั้งที่ 2 ของพวกเขาคอมเมนต์มาคุยกันค่ะ